Evet dinleyelim.
Cep telefonu alıyoruz.
İyi günler.
İyi günler. Buyurun.
Vitrindeki telefona bakmak istiyorum.
Tabii efendim. Hangisi?
Soldaki.
Bu telefonlar çift kartlı.
Ben de böyle bir telefon istiyorum. Önceki telefonum tek kartlıydı. İnternet bağlantısı var mı?
Evet อะไรที่ขาดหายไปเอ่ยคำ
Soldaki กับ önce
Soldaki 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 อ่ะ ตรงนี้ได้ไหมคะ
Önce
Önce mi önceki mi
อืมอืม
ไม่แน่ใจ
Evet.
อ่ะ ลองดู
Böyle bir telefon istiyorum. Önceki telefonum tek kartlıydı.
Önceki ใช่ไหมคะ
Önce.
İnternet bağlantısı var mı?
Evet önceki ก็บอกว่า İyi günler iyi günler buyurun. Vitrindeki telefona bakmak istiyorum. ฉันต้องการที่จะดูโทรศัพท์ในตู้โชว์นะคะอ่าฉันผมต้องการที่จะดูโทรศัพท์ในตู้โชว์ครับ Tabii efendim hangisi ได้สิ อันไหนหรอ Soldaki อันที่มันอยู่ด้านซ้าย Sol แปลว่าซ้าย Solda ฝั่งซ้าย Soldaki อันนั้นน่ะ อันที่มันอยู่ฝั่งซ้ายน่ะ Bu telefonlar çift kartlı. Çift แปลว่าคู่ Kart ก็คือซิมการ์ดนะคะ อืม มันใส่ได้สองซิม โทรศัพท์นี้ใส่ได้สองซิมนั่นเอง Ben de böyle bir telefon istiyorum. ใช่ ฉันอยากจะได้โทรศัพท์แบบนี้แหละ Önceki telefonum tek kartlıydı. โทรศัพท์ของฉันอันก่อนหน้านี้ มันแค่ มัน tek tek ก็คืออันเดียว มันใส่ มัน มันเป็นซิมการ์ดอันเดียว ใส่ซิมการ์ดได้อันเดียว İnternet bağlantısı var mı? อ่า bağlantısı ก็คือมีต่ออินเทอร์เน็ตได้ไหม อือหือ โทรศัพท์เนี้ย อันที่เขากำลังพูดถึงอยู่เนี่ย เขาถามต่อว่ามันต่อโทรศัพท์ มันต่ออินเทอร์เน็ตได้ไหม